สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Boys ซีซั่นสอง ก๊วนหนุ่มซ่า ล่าซุปเปอร์ฮีโร่ ตอนที่ เจ็ด สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ พวกของบิลลี่นำตัวแรมไรเตอร์มาที่กบดานของเกรซ ซึ่งตอนนี้ได้มีสมาชิกวุฒิสภานั่งประชุมอยู่กับเกรซด้วย เกรซตัดสินใจให้แรมไรเตอร์เป็นพยานในการไต่สวน ซึ่งแรมไรเตอร์ก็ตกลง โดยสวจะนำแรมไรเตอร์เป็นพยานปากเอกสำคัญในคดีที่เดอะวอทถูกฟ้อง เกรซจึงสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปทำงาน โดยเธอและมาเธอร์มิลจะไปพบคนคนหนึ่ง เฟรนชี่และคิมิโกะ อารักขาสว ส่วนฮิวอี้ต้องอยู่ที่กบดานกับแรมไรเตอร์ เพราะฮิวอี้ยังได้รับบาดเจ็บ บิลลี่จึงไปทำธุระส่วนตัว ทางด้านสตาร์ไลท์ เธอได้ไปร้านอาหารแห่งหนึ่ง พ่อแม่ของเธอนัดพบ เมื่อเจอกับแม่ แม่สตาร์ไลท์จึงบอกว่าได้ติดต่อกับแอชลีย์ให้เจอกับเธอ สตาร์ไลท์ตกใจมากที่แม่ติดต่อกับแอชลีย์คนของ The Watch ทันใดนั้น แบล็กนัวพังกำแพงเข้ามา และโจมตีสตาร์ไลท์อย่างกระทันหัน สตาร์ไลท์จึงสลบไป ทางด้านโฮมแลนเดอร์และสตอมฟอนต์กล่าวปราศรัยในงานสนับสนุนของ The Watch ซึ่งมีประชาชนจำนวนมาก เห็นด้วยที่จะให้ซูเปอร์ฮีโร่ปกป้องประเทศนี้ โฮมแลนเดอร์ยังพูดถึงสตาร์ไลท์ที่หักหลัง The Watch และถูกขังอยู่ในตึก ทำให้ประชาชนไม่พอใจสตาร์ไลท์ เมื่อเสร็จจากการปราศรัย สตอมฟอนต์เห็นแม่กำลังอุ้มลูก ทำให้เธอนึกถึงลูกของเธอ โฮมแลนเดอร์จึงนำสตอมฟอนต์ไปบ้านของเบคก้า เมื่อถึงบ้านเบคก้า เบคก้าจึงได้รู้จักกับสตอมฟอนต์ โฮมแลนเดอร์จึงแนะนำให้ไลอันรู้จักกับสตอมฟอนต์เช่นกัน ทั้งโฮมแลนเดอร์และสตอมฟอนต์กล่อมให้ไลอันมาอยู่กับพวกเขา จนสุดท้ายไลอันรู้ว่าแม่โกหกเรื่องราวต่างๆนานา จึงโมโหแม่มาก โฮมแลนเดอร์จึงนำไลอันออกไป ทางด้านควีนเมฟ เธอมีปัญหากับแฟนของเธอ เพราะแฟนเธอรู้เรื่องที่ควีนเมฟไม่ช่วยเหลือเด็กที่เครื่องบินกำลังจะตก ทำให้ควีนเมฟโมโหมากที่ทำอะไรไม่ได้ ส่วนดีฟและเอเทนได้เข้าร่วมงานวันเกิดของผู้นำลัทธิ ผู้นำลัทธิบอกว่าสัปดาห์หน้าเขาจะเข้าพบกับสแตน ทำให้ทั้งสองมีความหวังที่จะกลับไปอยู่ในเดอะเซเว่นอีกครั้ง ทางด้านบิลลี่เดินทางไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง เขาได้พบกับแม่ แม่บิลลี่ขอให้บิลลี่พูดกับพ่อหน่อย เพราะพ่อใกล้ตายแล้ว เมื่อบิลลี่พบกับพ่อ พ่อจึงพูดเรื่องของเลนนี่ น้องชายของบิลลี่ที่ตายไป บิลลี่โมโหมาก จะลงมือทำร้ายพ่อ แต่แม่มาห้ามไว้ เขาจึงออกจากโรงแรมไป ทางด้านเกตและมาเตอร์มิลทั้งสองไปยังบ้านหลังหนึ่ง เพื่อพบกับโจนาอดีตผู้บริหารของ The Watch เกตได้ขอให้โจนาบอกเล่าความลับของ The Watch ที่ทำผิดกฎหมาย และขึ้นให้การในศาล แต่โจนาไม่ร่วมด้วย และขอใช้ชีวิตอย่างสงบ เกตและมาเธอร์มิลจึงกลับไป แต่เกตได้โทรหาบิลลี่ให้มาจัดการเรื่องนี้ ทางด้านฮิวอี้ที่นั่งเฝ้าแรมไรเตอร์ เขาได้เปิดดูข่าวและพบว่าสตาร์ไลท์ถูกจับได้ว่าเป็นคนทรยศ The Watch เขาจึงถามแรมไรเตอร์ว่าจะเข้าไปช่วยได้อย่างไร ตอนแรกแรมไรเตอร์ไม่คิดจะช่วย แต่ฮิวอี้ได้พูดปลุกใจ จนแรมไรเตอร์ยอมช่วยงานนี้ โดยแรมไรเตอร์นำฮิวอี้เข้าทางลับของตึก แล้วนำฮิวอี้ไปชั้นสูงสุดของ The Watch ฮิวอี้จึงถามว่ามาที่นี่ทำไม มีแต่รูปปั้นซูเปอร์ฮีโร่ แรมไรเตอร์จึงบอกว่าเขาได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายต่อหน้ารูปปั้นฮีโร่ ทันใดนั้นเขาจุดไฟเผาตัวเอง ตายตรงหน้าฮิวอี้ เมื่อเกิดประกายไฟทำให้ไฟสัญญาณเตือนดังขึ้น สตาร์ไลท์ที่ต้องใช้ไฟฟ้าในการสร้างพลัง สามารถพังประตูออกมาได้สำเร็จ ทางฮิวอี้เองตัดแขนของแรมไรเตอร์ เพื่อนำมาสแกนประตูไว้ใช้หนี ฮิวอี้เดินไปตามทาง จนเขาได้เข้าช่วยเหลือแม่ของสตาร์ไลท์และเจอกับสตาร์ไลท์ในที่สุด ระหว่างที่ทั้งสามหนีนั้น แบล็กนัวปรากฏตัวขึ้น และเข้าทำร้ายสตาร์ไลท์ เมื่อสตาร์ไลท์สู้ไม่ไหว ควีนเมฟได้เข้ามาช่วยเธอ ทั้งสามจึงหนีออกมาจากตึก The Watch ได้ในที่สุด ทางด้านบิลลี่ที่ได้รับสายจากเกต เขาได้ไปพบกับโจนา เมื่อพบตัวโจนา บิลลี่ขู่ว่า ถ้าโจนาไม่เข้าให้การในศาล เขาจะล่าครอบครัวโจนาทั้งหมด ตั้งแต่ลูกไปถึงหลาน ทำให้โจนากลัวมาก หลังจากฮิวอี้ แม่สตาร์ไลท์ และสตาร์ไลท์กลับมายังที่กบดาน เกตรีบโทรหาบิลลี่ รายงานเรื่องที่แรมไรเตอร์ พยานปากเอกฆ่าตัวตาย แต่บิลลี่บอกไม่ต้องเป็นห่วง เขาจัดการเรื่องนั้นแล้ว และก็มาถึงวันนัดไต่สวน คดีเรื่องคอมพาวี ที่เดอะวอททำผิดกฎหมาย โฮมแลนเดอร์และสตอมฟอนต์เข้าฟังการไต่สวนด้วยเช่นกัน เมื่อผู้พิพากษาเบิกตัวพยาน โจนาจึงปรากฏตัวขึ้น เข้ามาในห้องพิพากษา ทำให้โฮมแลนเดอร์ตกใจเป็นอย่างมาก หลังจากโจนากล่าวคำปฏิญาณตนเสร็จ ทันใดนั้น หัวของผู้พิพากษาระเบิดกระจุย ตามด้วยหัวของโจนาและหัวของคนอื่นก็ระเบิดตามมา ทำให้โฮมแลนเดอร์และสตอมฟอนต์ตกใจอย่างมาก รวมถึงพวกของบิลลี่ที่ตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าที่ทางทีวีกำลังถ่ายทอดสดอยู่มาก จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่เจ็ดสำหรับความรู้สึกหลังรับชม ตอนนี้สนุกมากๆครับ เนื้อเรื่องมันมากๆ และฉากระเบิดหัวทำได้สมจริงมากครับ เนื้อเล็กกระจุย ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ฝากติดตามตอนสุดท้ายในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ